สำหรับผมวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวแทนท่านผู้ช่วยวันชัยนะครับพอดีท่านติดภารกิจนะครับไม่สามารถมาร่วมบรรยายกับเราในวันนี้ได้นะ ในส่วน ที่ผมจะบรรยายวันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมานะครับของนกกระเรียนพันธุ์ไทยว่าเรา มีจุดเริ่มต้นยังไง นะครับถึงมาเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่สามารถปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติได้ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงไทม์ไลน์นะครับของการหายไปของนกกระเรียนพันธุ์ไทยในธรรมชาตินะครับ ก็คือจากบันทึกฉบับแรกเลยนะครับที่เรามีข้อมูลนะครับก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับที่ กรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพนะครับท่านเสด็จประพาสตรวจเยี่ยมหัวเมืองอีสานมณฑลอีสานนะครับท่านได้บันทึกว่าได้มาพบฝูงนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ย ที่ เขตทุ่งมะค่านะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ในโซนของอำเภอพิมายนะครับพื้นที่ตรงนี้มีนกกระเรียน ทำรังและก็หากินอยู่เป็นหมื่นตัวเลยนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ก็มีการเริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจอะไรไม่รู้ฉบับที่หนึ่งนะครับจำนวนนกกระเรียนก็เริ่มลดน้อยลงนะครับแล้วก็ต่อมาในปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับก็มีรายงานการพบเห็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยสองตัวสุดท้ายบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่งตอนนี้ประชากรส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ย ในประเทศกัมพูชาก็ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับแต่ตอนนี้จำนวนอาจจะน้อยกว่าเราแล้วนะครับขอโม้นิดนึงนะฮะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนี้ก็ ถูกประกาศแล้วนะครับว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปจากพื้นที่อาศัยในธรรมชาติของประเทศไทยแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมาปี สามสิบห้า ก็ถูกจัดเป็นหนึ่งในสิบห้าสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทยนะครับปี สามสิบห้า ตอนนั้นยังมีสิบห้าชนิดอยู่นะครับ เรามารู้จักกับนกกระเรียนพันธุ์ไทยเบื้องต้นนะครับ วันนี้ถิ่นอาศัยนะครับที่ที่เราอาจจะได้เจอเขานะครับก็คือเขาจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ อาศัยอยู่ในหลายๆพื้นที่นะครับแต่ว่าในฤดูนี้จริงๆก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำเนี่ยเราอาจจะสามารถเจอเขาได้นะครับ หรือว่าในนาข้าวก็อาจจะเจอเขาได้เหมือนกันนะครับการกระจายตัวนะครับคือนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะฮะคือเขากระจายตัวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวพม่า กัมพูชาเวียดนามนะครับคือ ประเทศทั้งหลายเหล่านี้ที่กล่าวมานะครับกำลังจะเป็นเหมือนประเทศไทยนะครับคือเขาเคยมีประชากรในธรรมชาติเสร็จแล้ววันหนึ่งก็หายไปนะครับจากกัมพูชาเมื่อก่อนที่ ที่เราเริ่มโครงการกันใหม่ๆเนี่ยมีรายงานว่ามีนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่อาศัยอยู่ในธรรมชาตินี่เป็นพันตัวเลยนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอส่งมาให้เราดูมาขิงเราฮะว่าเขามีเยอะมากเขาถ่ายรูปส่งมาให้เราดูตอนนี้นะครับด้วยอัตราการเจริญเติบโตและก็การขยายพื้นที่ทำการเกษตรเยอะขึ้นเขากำลังจะเหมือนซ้ำรอยประเทศไทยแล้ว แล้วก็ประชากรของเขาก็ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจากหลักพันก็ตอนนี้ก็เหลือหลักร้อยแล้วประเทศเวียดนามเป็นศูนย์นะครับจากที่เคยเจอก็เป็นศูนย์เซตศูนย์มาหลายปีแล้วไม่เคยเจอนะครับตอนนี้ก็เขากำลังทำเรื่องที่จะขอความร่วมมือกับเราที่จะเอาประชากร sarus crane ไปปล่อยที่เวียดนามตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของกระบวนการดำเนินงานด้านเอกสารนะครับ ลักษณะนะครับลักษณะเนี่ยจะตัวเมียตัวผู้นี่จะแยกยากมากเลยนะครับถ้าเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยเขาจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ถ้าเขาอยู่เป็นคู่แล้วบังเอิญเราไปเห็นตอนเขาร้องนะครับอันนี้เราจะจำแนกได้เลยนะครับว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้เวลาร้องนะครับเขาจะยกปีกเห็นไหมครับ ตัวผู้ทุกตัวเวลาร้องจะยกปีกแบบนี้นะครับตัวเมียจะยืนสวยๆร้องแบบสง่างามแบบนั้นนะครับจะรู้ทันทีว่าเป็นตัวเมียนะครับแต่ถ้าเขาอยู่เฉยๆเดินด้วยกันเรียบร้อยฮะแยกยังไงก็ไม่ออกนะครับ ทีนี้อาหารนะครับในอาหารในส่วนอาหารเนี่ย นกกระเรียนพันธุ์ไทยเป็นนกที่ปรับตัวค่อนข้างเก่งนะครับคือเขาจะสามารถ เลือกกินอาหารได้ตามฤดูกาล ว่าช่วงฤดูนั้นถ้าเป็นฤดูฝน ความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะมีกุ้งหอยปูปลาเขาก็จะกินอาหารประเภทนั้นเป็นหลักแต่ถ้าเข้าสู่ฤดูแล้งกุ้งหอยปูปลาหายกลับมารวมกันที่อ่างหมดแล้ว ก็จะอาศัยกินต้นอ่อนของพืชนะครับหัวหรือว่ารากรากพืชนะครับแมลงเล็กๆที่อาศัยอยู่ในดินนะครับเขาสามารถใช้เป็นอาหารแล้วก็พลังชีวิต ต่อไปได้นะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ตอนนี้ก็ เริ่มสู่ฤดูผสมพันธุ์ของเขาแล้วนะครับก็คือ เริ่มตั้งแต่ต้นฤดูฝนไปเลยนะครับก็คือเราทำไมเราถึงใช้คำว่าต้นในฤดูฝนเพราะว่า เราไม่ fix ไม่สามารถ fix เดือนได้ มันขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนจะเป็นกำหนดว่า ในปีนั้นเขาจะเริ่มทำรังวางไข่เมื่อไหร่นะครับถ้าฝนเยอะตั้งแต่ต้นปีอย่างเช่นในช่วงนี้เดือนมิถุนาฝนเริ่มเยอะของปีนี้นะครับที่สวนสัตว์นครราชสีมาก็ทำรังแล้วสิบสองฟอง นะครับตอนนี้ในสภาพกรงเลี้ยงเราก็เริ่มทำรังแล้วบางปีเราอาจจะเลทไปถึงกรกฎาคมสิงหาถึงเริ่มทำรังก็มีเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำหนดเอาว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงฤดูทำรังวางไข่ของเขานะครับ สถานภาพนะครับก็คือยังติดตัวสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของประเทศไทยอยู่นะครับยังไม่ได้ถอดออกนะครับถึงเราจะมีประชากรในจำนวนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น ประชากรปัจจุบันที่อยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเก้าสิบแปดตัวนะครับเป็นนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยเป็นจับคู่แล้วยี่สิบห้าคู่ทำไมเราถึงจับคู่น้อยนะครับเพราะว่า กรงเรามีแค่นั้นครับ อ่ากรงที่จะเพาะขยายพันธุ์เราใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะหนึ่งคู่เนี่ยใช้พื้นที่อย่างน้อยหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับในการที่จะเพาะขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นพื้นที่เกือบครึ่งสวนนะครับเราเอาไอ้เจ้านกกระเรียนพันธุ์ไทยนี้หมดแล้วนะครับเลยเราเลยขยับขยายมันไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ สวนสัตว์นครราชสีมาเราได้ มีความเกี่ยวข้องยังไงกับนกกระเรียนก็คือสวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยเราเริ่มมีโครงการที่จะก่อตั้งเป็นสวนสัตว์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็เลยมีแนวคิดว่า เราจะเอาสัตว์อะไรนะครับเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับคอนเซปต์แรกเลยก็คือพื้นที่ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยของสวนสัตว์โคราชเนี่ยมันค่อนข้างแห้งแล้งครับเมื่อก่อนเราก็เลยคิดมาในธีมของซาฟารีนะครับเราก็เลยจัดห้าผู้ยิ่งใหญ่มาเลยแห่งทุ่งหญ้าซาฟารีนะครับก็จะมี สิงโต ควายป่าช้างแอฟริกานะครับแล้วก็เสือดำดาวแล้วก็แรดขาวนะครับมีห้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ และอีกชนิดหนึ่งแล้วสัตว์ไทยล่ะเราจะเอาตัวอะไรมา เราก็ไปเห็นตัวบันทึกตัวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เมื่อกี้นะครับว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยเคยอาศัยอยู่เขตนครราชสีมา เราก็เลยเอานกกระเรียนพันธุ์ไทยป้ายนี้คือป้ายแรกเลยนะครับป้ายที่ก่อนจะมีสวนสัตว์เราจะเห็นว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยขึ้นไปอยู่ในป้ายแล้ว นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลยเริ่มเสาะหานะครับนกกระเรียนพันธุ์ไทย อาจจะงงนะครับสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้วเอาต้นพันธุ์มาจากไหน วันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานเยอะด้วย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าต้นพันธุ์แรกๆเนี่ยเราเอามาจากไหนนะครับก็ก็ไปสืบค้นจากประวัติที่เราเคยทำการบันทึก นะครับบันทึกไว้มาทุกตัวนะครับในสูติบัตรบันทึกว่าได้รับการบริจาคนะครับเอาเป็นว่าเราเข้าใจว่าเป็นการบริจาคมาจากประชาชนนะครับตามแนวชายแดนนะฮะโดยในปีแรกที่เราได้นกกระเรียนพันธุ์ไทยมา เราได้มาสองตัว นะครับเห็นสองคอกเล็กนั้นไหมครับ อันนั้นคือคอกแรกที่นกกระเรียนพันธุ์ไทยอยู่นะครับคือเราเราเริ่มเลี้ยงนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ย จากความไม่รู้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับระบบสืบค้นเอกสารเนี่ยก็ต้องเป็นหนังสืออย่างเดียว เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าเขาคือกลุ่มนกน้ำนะครับเราก็ต้องเลี้ยงตามมีตามเกิดแบบทดลองเอา นะครับว่าเออมันควรจะกินอะไรนะครับเอกสารอ้างอิงอะไรนี่เรายังไม่มีนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นรูปถ่ายนกกระเรียนพันธุ์ไทยสองในตัวแรกที่เราได้มาคือตอนแรกที่เราก่อตั้งสวนสัตว์เนี่ยเรายังไม่มีคอกเลี้ยงสัตว์ไม่มีอาคารสำนักงานสำนักงานในตัวเมืองโคราชนะครับเป็นห้องแถวนะครับสังเกตดีๆนะครับจะเป็น ห้องแถวนะเป็นไม้นะครับเราก็มากั้นพื้นที่แล้วก็เลี้ยงแล้วก็หาปลาตามคูเมืองที่อยู่โคราชนะครับใครที่ผ่านไปน่าจะเคยเห็นคูเมืองแล้วก็เอาแหไปหว่านนะครับเอาอาหารมาให้เขาแล้วก็เลี้ยงกันไปตามมีตามเกิดนะครับด้วย องค์ความรู้เรายังไม่เยอะนะครับช่วงนั้นเราไม่ได้ผลผลิตจากการเลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ ทีนี้เราก็ได้สะสมประชากรมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปีสามสิบสองที่เราได้มาสี่ตัวเราก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเราก็ได้มาเพิ่มอีก จนนั้นตอนนั้นประชากรน่าจะมีประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับเกือบยี่สิบตัวแล้วทีนี้เราก็ได้ได้งบประมาณนะครับจากองค์การสวนสัตว์เพื่อที่จะมาสร้างสวนเพาะขยายพันธุ์นะครับ พอเราเริ่มสร้างสวนเพาะขยายพันธุ์เสร็จนะครับเราก็เลยเริ่มจะได้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็คือในในในช่วงแรกเนี่ย เราเลี้ยงนะครับเราเลี้ยงมันก็ไข่ แต่ไม่มีน้ำเชื้อ นะครับแต่ว่าไม่ไม่ฟักไม่อะไรเนี่ย เราก็เลยเอ่อ เกิด แนวความคิดว่ามันมาจากสาเหตุอะไรนะครับในช่วงนั้นเราก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าตัวผู้หรือตัวเมียที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลย เอ่อ เกิดการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทีนี้เริ่มจะมีการผสมเทียมแล้ว นะครับเพราะว่านกส่วนใหญ่ ที่เราเลี้ยงเนี่ยเราเราเราเอามาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะติดคน นะครับบางตัวนี่คือพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยคิดว่ามนุษย์ที่เลี้ยงเขาเนี่ยเป็นคู่ ไม่ยอมจับคู่กับนกกระเรียนด้วยกัน นะครับเกิดปัญหาอะไรทีนี้ไม่ยอมรับตัวผู้ตัวผู้ไม่ยอมรับตัวเมียนะครับถึงเวลาตัวเมียไข่เฉยๆเลยทิ้งเฉยๆก็เลยอ่ะเอาทำยังไงดีเราถึงจะเพิ่มประชากรได้คือโจทย์เราตอนนั้นนะครับคือต้องเพิ่มประชากรให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เลยมีวิธีการผสมเทียมเราจำลองมาจากของไก่ ไก่ที่เรากินกันอยู่นะครับไก่อุตสาหกรรมนี่แหละเอาเทคโนโลยีผสมเทียมมาใช้ ว่าอ่ามันมีกระบวนการยังไงนะครับก็ไปได้ศึกษามาว่า มันต้องมีการรีดน้ำเชื้อนะครับทีนี้รีดจะรีดยังไงนกกระเรียนกับไก่คนละไซส์เลยนะครับ ก็พอดีช่วงนั้นมี มูลนิธินกกระเรียนสากลนะครับหรือ ไอ ซี เอฟ นะครับที่องค์กรนี้เขาจะดูแลเกี่ยวกับสายพันธุ์นกกระเรียนเนี่ยทั่วโลกเลยเข้ามาให้คำแนะนำนะว่ายูจะต้องนวดแบบนี้นะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันถึงจะได้น้ำเชื้อเราก็ทดลองแล้วก็นวดแล้วก็ได้ผลสำเร็จ เรา ใช้การผสมเทียมแต่วิธีการต้องเป็นการผสมสดเท่านั้นคือรีดแล้วก็ผสมวันต่อวัน นะครับให้กับคู่ที่มีปัญหาคู่ที่ไม่ยอมรับตัวผู้หรือ คู่ที่เข้าคู่กับตัวอื่นไม่ได้นะครับ ทำให้เราได้ประชากรเพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้ หลังจากที่ เราประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์เสร็จแล้วโจทย์ต่อไปก็คือ ทำยังไง จะเอากลับคืนสู่ธรรมชาติได้ตอนนั้นประชากรของเราเราประสบความสำเร็จครั้งแรกในการที่จะ ทำลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยให้เกิดในสภาพกรงเลี้ยงได้ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับตอนนั้นเป็นตัวแรกเลยที่เกิดนะครับ แล้วก็ ทุกคนก็ตื่นเต้นนะครับกลัวว่าพ่อแม่ จะเลี้ยงไม่ได้ ก็ไปแอบขโมยลูกเขามานะฮะก็แอบไปขโมยลูกเขาออกมาเลยเอามาเอามา ทำการอนุบาลเองมาเลี้ยงเองมาเลี้ยงด้วยมือนะครับทุกอย่างเป็นคนหมด ทีนี้ด้วย ความรู้เท่าไม่ถึงการของเราเองนะครับเราก็ไม่ได้ป้องกันก็กลับไปวนลูป กินปินครับติดคนอีกแหละไม่ยอมจับคู่ นะครับวนลูปอย่างเงี้ย เอามาเราก็เลยใช้เทคนิคใหม่ นะครับใช้เทคนิคใหม่ทีนี้ เราอยากเพิ่มจำนวนเยอะๆเราไม่เอาลูกแล้วทีนี้เราขโมยไข่ ใช้วิธีขโมยไข่เลยนะฮะไปขโมยไข่ตั้งแต่เขาไข่ฟองแรกออกมาปุ๊บเราก็ไปขโมยอ่า พอเขาไข่ฟองที่สอง เราก็เอาฟองแรกออกเขาก็จะเหลือฟองเดียวเขาก็จะคิดว่าไข่เขายังไม่ครบเพราะในธรรมชาติเขาก็ต้องไข่ปีหนึ่งสองฟองอ่า ไปขโมยมาเขาก็ไข่ฟองที่สองมาปุ๊บ พอครบสองฟองที่สามไข่อีกมันครบสองเราก็ไปเอาฟองที่สองออกนะครับหนึ่งตัวเราได้อยู่สามสามรุ่นคือหกฟองนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือพ่อแม่เขาจะค่อนข้างโซนะครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดช่วงนั้นคือมันจำเป็นต้องทำเราต้องเพิ่มประชากรให้ได้มากที่สุดนะครับก็เลยไปขโมยไข่มาขโมยไข่มาเสร็จก็ต้องเอามาเข้าตู้ฟักทีนี้ระบบเลี้ยงก็จะต้องเปลี่ยนแล้วคนก็จะต้องพรางตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไป อ่ะทีนี้ เรามาดูการจัดการนะครับใน การเพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนเนี่ยเราจะ คือการเลี้ยงอ่ะไม่ยากนะครับการเลี้ยงไม่ยาก ก็คือเขาจะมี สิ่งที่ต้องการคือน้ำกับอาหารแค่นั้นแล้วก็ คอกที่เหมาะแค่นั้นเองนะครับก็คือ น้ำอาหารเนี่ยคือต้องเปลี่ยนทุกเช้านะครับอาหารที่เราให้เนี่ยตอนนี้เรายังใช้เป็นอาหารสำเร็จรูปอยู่นะครับเป็นอาหารสำเร็จรูปอยู่แล้วก็เสริมด้วยอาหารธรรมชาตินะครับที่ที่ เราได้เก็บข้อมูลนะครับว่าในธรรมชาติเนี่ยเขากินอะไรคือข้อมูลชุดนี้เราได้มาจากการที่เรา เก็บมาจากนกที่เราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วเราติดตามด้วยเก็บข้อมูลนะครับว่าในแต่ละปีในแต่ละฤดูเนี่ยเขากินอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มาปรับใช้ในสภาพกรงเลี้ยงเพื่อให้สวัสดิภาพของสัตว์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอาหารบางส่วนที่เราให้นะครับภาพแรกเลยสีแดงๆนั้นก็จะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปครับอันนี้ผมเก็บเป็นความลับนะฮะผมไม่บอกว่าเป็นอาหารอะไรนะพี่ๆเขตห้ามล่าน่าจะรู้ดีนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นตัวที่สองในถาดจะเป็นหนอนนกนะครับมีใครเคยเห็นไหมเอ่ยหนอนนกที่ใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับโอเค อันนี้คือเราเพาะเลี้ยงเองที่ภายในสวนสัตว์เลยนะครับแหล่งอาหารเหล่านี้เราเพาะเลี้ยงเองแล้วก็มีลูกปลานิลนะครับลูกปลานิลเนี่ยเราก็ ลูกปลานิลครับอันนี้เราก็จะเสริมในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นได้ประโยชน์ในส่วนของแคลเซียมเข้ามาด้วยนะครับก็จะมีปูนาเอ้อันนี้สำคัญปูนาเมื่อก่อนเราไม่มีให้กินนะครับปูนาเนี่ยเราเพิ่งมาเริ่มให้กินตอนที่เราเริ่มมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วเราเห็นเขากิน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา บรรจุสูตรอาหารนี้เข้าไปในสูตรอาหารของนกกระเรียนของเรานะครับแล้วก็พวกแมลงต่างๆนะครับเอออาหารเหล่านี้เนี่ยเราพยายามที่จะเพาะเลี้ยงเองทั้งหมดนะครับเพื่อควบคุมคุณภาพไม่ให้มีการปนเปื้อนนะครับเพราะว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยของเราแต่ละตัวนี้ค่อนข้างมีมูลค่านะครับเพราะนั้นเราต้องรักษาไปให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดการภายในคอกนะครับในแต่ละฤดูเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทำรังวางไข่เนี่ย นะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปทำการตัดหญ้าตัดต้นไม้อะไรทุกอย่างเพื่อให้โล่งนะครับเพื่อที่เราจะได้จัดการได้ว่าช่วงที่ลูกนกฟักหรือว่าลูกนกวางไข่เนี่ยเขาไปไข่ที่ตรงไหน เวลาฟักเราก็จะได้เห็นนะครับแล้วก็ป้องกันศัตรูผู้ล่าในธรรมชาติโดยเจ้านกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ย เขามีพฤติกรรมการทำรังนะครับไม่ว่าจะอยู่ในธรรมชาติหรืออยู่ในสภาพกรงเลี้ยงคือจะใกล้แหล่งน้ำไว้ก่อน คือในธรรมชาติส่วนใหญ่นะที่พี่ๆเขตห้ามล่าไปติดตามนะครับบางรังนี่อยู่กลางทุ่งนาที่ล้อมรอบด้วยน้ำเลยนะฮะคือเป็นน้ำเป็นหลักเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มนกน้ำการฟักไข่เนี่ยต้องใช้ความชื้นค่อนข้างสูงนะครับไม่ ต่างจากนกที่ทำรังบนต้นไม้ทั่วไปที่ไม่ต้องใช้ความชื้นมากนะครับ ก็จะทำรังส่วนใหญ่จะใกล้กับ พื้นที่น้ำนะครับก็จะในปีหนึ่งถ้าในธรรมชาติจริงๆก็จะทำรังวางไข่แค่ปีละหนึ่งรอบเท่านั้นคือไข่สองฟองแล้วเขาก็จะฟักไข่แล้วก็เลี้ยงลูกเขาไป จนกว่าจะอายุประมาณได้หนึ่งปีนะครับเขาถึงจะทิ้งลูกชุดเก่านะครับไม่ใช่ทิ้งเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการทางธรรมชาติคือจะขับไล่ลูกเพื่อที่อยู่ต้องไปสร้างครอบครัวของยูแล้วนะไอ้ก็จะไปไข่ชุดใหม่อย่างเงี้ยก็คือเขาจะขับไล่ลูกเขาออกจากคู่เขาไปในช่วงนี้เราก็อาจจะ พรุ่งนี้นะครับเราก็อาจจะเห็นบางตัวที่ยังอยู่สามตัวนะครับไม่ต้องแปลกใจอันนั้นจะเป็นลูกเขาในชุดชุดปีที่แล้วที่เขากำลังโตนะครับ แล้วก็อีกหน่อยเขาก็จะขับไล่ลูกเขาไปเพื่อที่จะไปสร้างครอบครัวใหม่ นะครับ สำหรับการวางไข่ของนกกระเรียนนะครับก็คือไข่เขาจะวางสองฟองตัวผู้กับตัวเมียจะช่วยกันฟักนะครับอันนี้น่ารักมากเลยนะครับตัวผู้กับตัวเมียช่วยกันฟักก็คือเวลาที่ตัวผู้ กินอาหาร ตัวเมียเขาก็จะฟักไข่รอนะครับแต่หลังจากที่ ตัวเมียไอตัวผู้เหนื่อยตัวเมียเหนื่อยจะเปลี่ยนกัน สลับกันฟักอย่างนี้แต่หน้าที่หลักๆที่เราเก็บข้อมูลพฤติกรรมมานะครับจะเป็นตัวผู้ฟักมากกว่า นะครับตัวผู้จะฟักมากกว่านะฮะ เวลาฟักไข่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันนะครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันก็จะฟักเป็นตัวแล้ว ช่วงที่ลูกนกฟักออกมาเนี่ย พ่อกับแม่เขานะครับจะรีบทำลายเปลือกไข่ทันทีนะครับเพื่อป้องกันผู้ล่า แล้วก็สัตว์รบกวนอย่างเช่นพวกแมลงหรือว่ามดเพราะว่าตอนลูกนกเกิดออกมาใหม่ๆนี่แค่มดก็สามารถฆ่าได้แล้วนะครับพ่อแม่เขาก็จะ กินด้วยบางส่วนแล้วก็เอาป้อนลูกด้วยบางส่วนเพราะว่าเปลือกไข่ยังมีแคลเซียมอยู่ช่วยในการสร้างกระดูกเขาก็จะป้อนหรือว่าตัวไหนไม่กินมีวิธีที่เนียนกว่านั้นอีกฮะเอาไป จุ่มน้ำซะทิ้งลงน้ำไปให้มันจุ่มไปเลยจะได้ไม่มีร่องรอยนะครับ แล้วก็ตัวผู้กับตัวเมียช่วยกันเลี้ยงลูกนะครับเป็นเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างน่ารักมากนะฮะ แล้วก็ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เขาจะมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างดุ นะครับเพราะฉะนั้นในธรรมชาติเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ประชากรเขาเมื่อก่อนลดลงอย่างรวดเร็ว คือถ้าเขาห่วงลูกนะครับเขาจะไม่ค่อยทิ้งลูกนะฮะเวลานักล่าหรือเออเงี้ย ก็จะมา ทั้งแม่แล้วก็ตัวพ่อนะครับ อ่ะนี่คือลักษณะรังของเขานะครับซึ่งเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะฮะอันนี้เป็นรังที่เราถ่ายจากพื้นที่ธรรมชาติจริงๆนะครับคือเขาจะทำรังในพื้นที่ที่ใกล้น้ำนะครับก็จะเอาวัชพืชหรือว่าสิ่งที่เขามีอยู่นะครับใน พื้นที่บริเวณนั้นบางรังอาจกว้างได้ถึงสองเมตรนะครับความสูงของรังนะครับเป็นนกที่ฉลาดมากนกกระเรียนพันธุ์ไทยความสูงของรังขึ้นอยู่กับความสูงของระดับน้ำ นะครับ เราเคยเก็บข้อมูลรังหนึ่งที่ทำรังอยู่ที่เขต แสงเหนือนะครับที่ที่พรุ่งนี้ถ้าใครวิ่งโซนนี้อาจจะผ่านวันนั้นคือระดับน้ำเขาสูงขึ้นเรื่อยๆเขาลูกแม่เขาก็เสริมขึ้นเสริมขึ้นจนเหมือนพีระมิดนะพอน้ำลดสูงประมาณเกือบสองเมตรนะครับรังนั้นคือสูงเกือบสองเมตรเลยนะ คือเขาจะเอาเอาไข่ของเขานี่ให้พ้นน้ำตลอด เออ คือนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ย เป็นนกที่ว่ายน้ำไม่ได้นะครับเป็นนกน้ำที่ว่ายน้ำไม่ได้ตกน้ำนี่คือสู่ขิตทันทีแต่ว่าลูกเขาเกิดมาเนี่ยมีพรสวรรค์นะครับลูกเกิดมาเนี่ยมีพรสวรรค์ลูกเกิดมาขนแห้งปุ๊บว่ายน้ำได้เหมือนเป็ดเลยแต่จะว่ายได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับธรรมชาติเขากำหนดมาแค่นั้นพอขนเขาเริ่มหมดน้ำมันนะครับลงขนขนอุยเริ่มหมดน้ำมันเนี่ยคือถ้าลงน้ำคือจมเพราะฉะนั้นแล้ว หลังจากที่ฟักฟองที่หนึ่งฟองที่สองควรจะต้องฟักภายใน สองถึงสาม วันหลังจากฟองที่หนึ่งฟักเพื่อที่พ่อแม่จะได้พาออกจากรังแล้วก็ไปขึ้นที่แห้งนะครับซึ่งโอกาสที่เราสูญเสียก็มาจากอันนี้ด้วย นะครับคือลูกตัวพี่ฟักก่อนปุ๊บขนแห้งตัวน้องยังไม่เกิดแม่เห็นแล้วว่าลูกแห้งสามารถว่ายน้ำได้พาออกจากรังไป ตัวน้องออกมาเลอะลาพ่อแม่ไม่อยู่หลังแล้วเรียบร้อยฮะสัตว์ผู้ล่าเอาไปกิน คือเขาจะไม่รอนะครับเขาเขาไม่ได้มีสัญชาตญาณในการผูกพันมากขนาดนั้น คือเขาอาจจะรู้ว่าลูกกำลังจะฟักแต่เขาจะไม่รอเขาจะเอาตัวที่แข็งแรงไปก่อน นะครับพาขึ้นคณาไปหากินอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ก็ไปตามยถากรรมไปเป็นธรรมชาติคัดสรรนะฮะ ลักษณะไข่นะครับลักษณะไข่เนี่ยก็จะเหมือนที่ในรูปเห็น ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็จำลองไข่ห่านนะครับจะใหญ่กว่าไข่ห่านนิดนึงน้ำหนักก็จะประมาณเกือบร้อยกว่ากรัมนะครับ เวลาฟักนะฮะลูกลูกนกจะเจาะออกทางด้านด้านด้านป้านนี้ฮะเจาะเป็นวงกลมเหมือนเหมือนไข่เหมือนไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมการฟักไข่ของเขานะครับฟักไข่ก็ตัวผู้ตัวเมียก็จะหมอบอย่างนี้ เวลาที่มีผู้ล่าหรือว่าศัตรูเข้าไปใกล้ เขาจะไม่ทิ้งรังนะครับถ้าไม่จวนตัวเขาจะใช้วิธีทำตัวให้เล็กที่สุด หมอบลาบไปกับพื้นเอาหัวลง ลาบไปหมดเลยเกือบมองไม่เห็นนะครับนอกจากจวนตัวจริงๆถึงจะทิ้งรัง นะครับ แล้วก็หลังจากฟักตัวผู้กับตัวเมียก็จะช่วยเลี้ยงลูกเหมือนในไข่ไอ้เหมือนที่ลูกที่เราเห็นนะครับเลี้ยงไปจนกว่านั่นแหละประมาณปีหนึ่งจนลูกสามารถบินได้คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งของนกกระเรียนเนี่ยก็คือ เขาโตในช่วงสามเดือนแรกค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าเขาจะบินไม่ได้ นะครับเขาจะยังบินไม่ได้ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยแต่เวลาเรามองไปเนี่ยเห็นเลยว่าเป็นลูกนกคือตัวเขาจะใหญ่มากนะครับแต่เขาบินไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเจอศัตรูผู้ล่าในธรรมชาติอย่างเป็นสุนัขอย่างเงี้ย คือถ้าตัวพ่อตัวแม่ไม่ไม่ดุหรือไม่เก่งจริงๆเขาก็จะทิ้ง นะครับเขาจะสู้อยู่แป๊บเดียวเขาพอรู้ว่าไม่ไหวละก็ทิ้งลูกน้อยก็ เสร็จน้องหมาไปนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติคัดสรรไปนะฮะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการนะที่เรานำเข้ามาใช้ในการเพิ่มประชากรนะครับก็จะมีอันแรกเนี่ย เป็นกระบวนการให้พ่อแม่ฟักแล้วกันในพ่อแม่ฟักไปสามสิบวันเกิดอันนี้ กระบวนการนี้คือกระบวนการที่เราไปขโมยไข่เข้ามาเราก็จะใช้ตู้ฟักไข่อัตโนมัติแบบนี้เหมือนกับที่เราใช้ในสัตว์ปีกทั่วไปนะครับซึ่ง อุณหภูมิที่เราใช้จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศานะครับความชื้นจะค่อนข้างสูงหน่อย นะครับก็คือตู้ชนิดนี้นะครับข้อดีของเขาคือเขาจะมีการเราสามารถเซตได้ว่า คุณจะต้องกลับไข่ ทุกกี่ชั่วโมงนะครับของนกกระเรียนพันธุ์ไทยเราเราใช้สองชั่วโมงหนึ่งครั้งนะครับก็กลับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะสิ่งสำคัญที่ต้องระวังก็คือเรื่องความชื้นเพราะว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยต้องใช้ความชื้นค่อนข้างสูงในการฟักไข่เพราะฉะนั้นเราต้องระวังไม่ให้ ถาดน้ำที่มีอยู่ตู้นี้แห้งเด็ดขาดไม่เช่นนั้นตัวอ่อนตายแน่นอนนะครับเราเคย เราเคยพลาดเราเคยอะไรมาเยอะเรารู้ว่าปัญหาที่เกิดจากอะไรและอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่เราเจอก็คือ กระแสไฟฟ้าเราควบคุมไม่ได้ว่ามันจะดับวันไหน นะครับเราก็ต้องมีสำรองถ้าดับไม่นานอย่างแค่หนึ่งชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้านานกว่านี้คือเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะ ในส่วนของการเพาะขยายพันธุ์ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ